พวกเรายกมือขึ้นพนมนะคะ ตั้งจิตนะคะลา โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ท่านปู่ท่านย่า ท่านท้าวมหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีความเกี่ยวเนื่องกับทานพร เนื่องในโอกาสวันนี้ ได้มีการ พรรคเพื่อไทยได้เปิดศูนย์ประสานงาน ในพรรคเพื่อไทย สืบไป ด้วยเถิด อิติ
จันทรรวงทองก็ต้องมีความหมาย คือช่อแรกที่ท่านที่ผมไปมอบให้ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็
พี่ก็จำนำจะลังจะขายอีกแล้ว ขายดิบขายดีจริง ๆ นะครับ พบกับอีกท่านหนึ่งนะครับหน้าตัวแทนของพวกเรานะครับ ก็ในฐานะว่าเป็น hardcore ตัวแม่ที่ไหนที่นั่นนะครับ วันนี้งานเยอะจังมาที่นี่นะครับ เรียนเชิญครับท่านสิริวัลย์หมิงประเสริฐครับท่านผู้ใหญ่เล็กนะครับ
ตั้งแต่ปี 53 นะคะ วันนี้เราได้โอกาสแล้วนะคะ
น้องร้อนไหมคะ ไม่ร้อนใช่ไหมคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่วินัยกับ คุณมนพคำหวานนะคะ ที่ได้ให้เกียรติเชิญดิฉัน ซึ่งดิฉันชื่อธนัญญาพันธ์การลุ่ง เป็นอดีตนายกอบต2สมัย เขตเมืองตำบลพระประโทนนะคะ เป็นลูกพระประโทนโดยกำเนิดเกิดที่นครปฐมนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัว ดิฉันมาจากท้องถิ่น มาจากกลุ่มสตรี มาจากอสม แล้วก็เป็นนายกนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันทราบดีว่าปัญหาของพ่อแม่พี่น้อง
และอยากเปลี่ยนอยากได้ผู้แทนจังหวัดนครปฐมเป็นคนของพรรคเพื่อไทยได้ไหมครับพี่น้องครับ4 เขต 5มานพอยู่นะครับ ได้มาอยู่2ที่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้จะเป็นการปักธง ในเขต 4 และเขต 5 ของจังหวัดนครปฐมเป็นสสของพรรคเพื่อไทยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นประชารัฐ4 ปีหลังปฏิรูป ขอเสียงดังๆเพื่อไทยฟังนู้นหน่อยครับพี่น้องครับ ฟังนี้ด้วยครับ ขอเสียงแลนสไลด์ดังๆทั้งเวทีพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับอันดับ เพราะฉะนั้น เราช่วยกันมากระชากหน้ากากคนดีที่เขาบอกว่าตัวเองดี ว่าตัวเองอะไรต่างๆมันไม่ใช่ครับพี่น้องครับ
ข้างหลังชูมือด้วยครับยกมือเลย ส่งเสียงเฮงหน่อยครับบันทึกภาพเป็นวิดีโอครับส่งเสียงเฮงหน่อยพวกเราอ้าวเร็ว ส่งเสียงดังๆเอาอีกเดี๋ยวทัพใหญ่จะมาเดี๋ยวอุ้งอิงจะมาเดี๋ยว ทัพใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับเราอยากเจออุ้งอิงไหมครับ อยากเจอขอเสียงดังๆครับ ว้าวเดี๋ยวเราจะเชิญณัฐวุฒิใสเกลือมาด้วยนะครับ ครับพี่น้องครับ นะครับที่จะพอเพียงสำหรับพี่น้องที่เป็นจำนวนทั้งชุดนะครับพี่น้องคงจะให้ความร่วมมือตามความที่จะเข้าไปรับใช้พี่น้องนะครับพัฒนาประเทศของเราให้กลับมาเศรษฐกิจของเราได้กลับมาดีขึ้นตั้งแต่เหมือนกับตอนที่ ไทยได้เป็นรัฐบาล ดังนั้น วันนี้ครับเพื่อไทยมาแล้วครับเราห่างหายไปจากเขตจังหวัดนครปฐมของเรา8 ปีกว่านะครับที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ลงมาแลหรือว่า นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องชาวตลาดน้ำลำพญาและพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ท่าน เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับท่านได้เกียรตินะครับมา พบปะพี่น้อง วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับก่อนที่ท่าน
ผมเลขาพรรคครับพี่ครับ
เลขาพรรคนะครับท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับมาทักทายพี่น้องชาวตลาดน้ำลำพญาสวัสดีทุกท่านนะเราห่างหายไป8
อันนี้คนที่ลงเขตนี้ วินัย เห็นหน้าบ่อยๆอยู่แล้วนะ
ปีกับพรรคเพื่อไทยที่ไม่มีจังหวัดนครปฐมไม่มีตัวแทนที่มาดูแลพ่อแม่พี่น้อง นะครับโอกาสมาทักทายมีปัญหาอะไรก็ฝากบอกนะครับท่านเลขาพรรคไปเลยนะครับท่านจะนำเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปปรึกษา เพื่อไทย นะครับมา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดน้ำลำพญานะครับท่านที่เคารพนะครับที่มาเยี่ยมชมตลาดน้ำลำพญาของเรานะครับวันนี้สินค้าสส ของเขตบางเลนนะครับฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกันไปด้วยนะครับว่าจำชื่อสจวินัยวิจิตรโสภณไว้นะครับเราจะเลือกพยาทุกท่านนะครับสวัสดีครับส่วนใหญ่จะเป็น ที่เราพูดแล้วเราทำได้วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่คิดใหญ่และทำเป็นนะครับไม่ใช่พูดแต่นโยบายที่สวยหรูนะครับแต่
โอเคยังครับ คาดหวังแค่ไหนครับกับการเลือกตั้งครั้งนี้ในจังหวัดนครปฐมนะเพราะว่า เป็นที่รู้ว่าเราต้องต่อสู้กับบ้านใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ผูกขาดมายาวนาน ครั้งนี้เรา คิดว่าเราจะสู้เขาได้ไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจังหวัดนครปฐมนี่เป็นจังหวัดที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดเขตจังหวัดภาคกลางนะครับ มีผู้แทนทั้งหมด6เขต พรรคเพื่อไทยครั้งนี้ส่งสส ลงสมัครทั้ง6เขตนะครับซึ่งแต่ละเขตที่เราได้ส่งลงนั้นเป็นผู้สมัครที่มีศักยภาพ ในการเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนหลายท่านเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับหลายท่านทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยมีความมั่นใจอย่างยิ่งนะครับว่า จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งที่จังหวัดนครปฐมยกจังหวัดนะครับ ส่วนกรณีที่มีคำถามว่าเรื่องบ้านเล็กบ้านใหญ่นั้น นะครับของนครปฐมนั้นผมเรียนตรงๆนะครับว่าวันนี้ที่จังหวัดนครปฐมไม่มีบ้านเล็กบ้านใหญ่แล้วนะครับ มีแต่บ้านของพี่น้องประชาชน เป็นด้านที่พี่น้องประชาชนต้องช่วยร่วมกันสร้าง เพื่อสร้างศักยภาพของจังหวัดนครปฐมให้สามารถ แก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ดีเรื่องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีสถานที่สำคัญ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอยู่เยอะนะครับนอกจากนั้นแล้วเรื่องเกษตรมูลค่าสูงเนี่ย ซึ่งจังหวัดนครปฐมเองนี่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการสร้างเกษตร ที่มีศักยภาพสูง มีมูลค่าการเกษตรที่มีราคามากเพราะนั้นแล้วเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่มันตรงกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยพอดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง OTOP หรือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะนั้นเนี่ยครั้งนี้จึงมีความมั่นใจด้วยบุคลากรที่ เราได้ส่งทั้งหมด6ท่าน แล้วก็ด้วยนโยบายของพรรคนะครับและขณะนี้เราได้ปล่อยให้ ผู้สมัครของเราได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องพบปะกับพี่น้องประชาชนครับมีความมั่นใจมากครับ
ดูกระแสในขณะนี้เนี่ยโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์เนี่ยประเมินยังไงบ้างฮะ
วันนี้ ถ้าดูจากโพลสำรวจทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตภาคกลางนี่จะเห็นอย่างชัดว่าความนิยมของพรรคเพื่อไทยนี่มาลำดับที่1นะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้สมัคร เขตเลือกตั้ง ผู้สมัครในระบบบัญชีรายชื่อนี่ได้รับความนิยมสูงทุกจังหวัด นะครับเพราะนั้นครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่า ประชาชนเนี่ยในจังหวัดนครปฐมนี่อยากเปลี่ยนจากพรรคเดิมๆเนี่ยที่เคยเลือกมาในอดีตเนี่ย ในปี 62 เนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนครั้งนี้จะทำให้ชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้อง ในจังหวัดนครปฐมนี่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาผมยืนยันครับ
มีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเกี่ยวกับบทบาทกกตอย่างไรบ้างครับเพราะว่าตอนนี้มีการพูดถึงเรื่อง การรายงานผลแบบเรียลไทม์ ซึ่งตอนนี้กกตดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยชัดเจนว่าจะมีตรงนี้หรือไม่นะตรงนี้มีความเป็นห่วงไงไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย เราได้ติดตามการทำงานของกกต.มาโดยตลอดนะครับว่า ก่อนหน้านี้กกต.ได้รับงบประมาณเนี่ย ในการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยเพื่อรายงานผลคะแนนเป็นแบบเรียลไทม์ เรียกว่านับคะแนนแบบต่อเนื่องพี่น้องประชาชนจะทราบผลคะแนนทันทีแต่ภายหลังนี่ทราบมาว่าเนี่ย จะไม่เอาระบบนี้มาใช้อีกแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วอยากจะกราบเรียนไปยังกกต.ว่าเนี่ย เรื่องการเลือกตั้งเนี่ยขอให้มีความบริสุทธิ์ ยุติธรรม มีความเที่ยงธรรม และการเลือกตั้ง ทุกขั้นตอนเนี่ยต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ การเลือกการนับคะแนนต่างๆก็ดีเนี่ย เรียกว่าพอปิดหีบปุ๊บเนี่ยต้องให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการรับรู้คะแนน นะครับว่าคะแนนที่เขาเลือกไป หลังจากการปิดหีบนี้เนี่ยเขาได้เลือกใคร นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหีบเนี่ยเลือกเสร็จเอากลับไปพักก่อนนี่ไม่ได้ จะประกาศทีหลังนี่ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นแล้วการ เราจับตาดูอยู่นะครับขอให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนตรวจสอบได้นะครับ
คิดว่าครั้งนี้กระแสจะสู้กระสุนได้ไหมฮะการเลือกตั้งครั้งนี้
เราเชื่อมั่นในนโยบายของพรรคนะครับเพื่อไทยนี่ว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ได้เอาเงินเป็นปัจจัยในการตัดสินใจในการเลือกตั้ง แต่พี่น้องมองอนาคตของประเทศ นะครับว่ามองเห็นประเทศที่ต้องเดินทางไปข้างหน้า ว่า ชีวิตลูกหลานเขาจะอยู่ยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าได้เงินเนี่ย300 500นะครับต้องขออนุญาตว่าใช้แป๊บเดียวก็หมด แต่ถ้ามองอนาคตลูกหลานในเรื่องยาเสพติดก็ดีเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องก็ดีเนี่ย แต่เห็นได้ชัดว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย เรามองเห็นอนาคตของประเทศอย่างชัดเจนนะครับเพราะนั้นเรื่องเหล่านี้ พรรคมีความมั่นใจว่า ถ้าได้ นโยบายของเราไปแล้วเนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ สังเกตในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่เราเคยเป็นรัฐบาลในนามของพรรคไทยรักไทยในอดีตเนี่ย นโยบายเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย เคยรักษาเคยใช้บริการแล้วก็ลดต้นทุน ที่เคยจะต้องจ่ายเงินบางคนจ่ายเป็นแสนเนี่ยจ่ายแค่30 บาท หลายโครงการหลายอะไรต่างๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ พูดนโยบายอะไรออกไปแล้วทำได้จริง เพราะนั้นแล้วพี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าสิ่งที่เราประกาศไปแล้วเนี่ย สามารถปฏิบัติได้นะครับก็เราเชื่อมั่นในนโยบายของเรา แล้วก็เชื่อมั่นว่าถ้าประชาชนได้ฟังแล้วเนี่ย เขาจะเอานโยบายเป็นหลักเพราะเขามองอนาคตของประเทศเป็นหลักครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
มั่นใจแค่ไหนว่าครั้งนี้การเลือกตั้งในจังหวัดนครปฐมเนี่ยพรรคเพื่อไทย จะสามารถสู้กับเจ้าของพื้นที่หรือว่าแชมป์เก่าอย่างบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ได้ครับเรามีอะไรเป็นจุดขายครับ
จริงๆแล้วนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะครับคงเห็นนะฮะฝีมือการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับ4 ปีที่ผ่านมานะครับเราหายไปจากนครปฐมนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของอะไรฮะทางการเมืองนะครับเพิ่มวันนั้นเนี่ย เรามีพรรคไทยรักษาชาตินะฮะและไทยรักษาชาติจะเป็นผู้ที่ลงที่นครปฐมและเพิ่นไทยรักษาชาติถูกยุบไปก็เลยทำให้เราห่างหายไปจากนะฮะเพื่อไทยก็เลยหายหน้าไปจากทางนครปฐมนะครับแต่วันนี้นะครับเรียนนะครับว่าเรากำลังจะกลับมานะครับแล้วกลับมาพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าเพื่อไทยนะครับคือของจริงนะครับของจริงนะครับที่ท่านคุยกันเนี่ยนะครับ
ครับโอ้โหท่านพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงเราขอประทานอภัยสูงเข้ามากหลายอย่าง
ผมเรียนเลยครับว่า มันพูดง่ายนะครับว่าเราจะทำนู่นทำนี่หรือเราจะแลนสไลด์แต่ผมเรียนเลยนะครับว่าเราเป็นพรรคที่เคยทำเรื่องนี้มาได้นะครับและทำมาแล้วนะครับในขณะที่ของท่านเนี่ยท่านอยู่มา8
นะครับเพิ่งจะเดินทางมา
ปีเนี่ยครับผมถามว่าท่านทำอะไรให้เกิดอะไรฮะความเปลี่ยนแปลงกับประเทศไทยจริงๆบ้างนอกจากสร้างแต่หนี้นะครับไม่ได้พัฒนาอะไรเท่าไหร่สิ่งที่ท่านพัฒนาไปนะครับมันจะเป็นรถไฟทางคู่ นะขนส่งมวลชนในกรุงเทพเนี่ยผมเรียนว่าที่ท่านทำไปเนี่ยมันผิดหมดเลยนะฮะแล้วมันทำให้เราเนี่ยนะครับในฐานะผู้ที่ต้องเข้ามาดูแลเนี่ย นะครับ เกิดปัญหามากมายนะครับ นะฮะเพราะความผิดพลาดของการที่ไปคิดแต่เรื่องของการก่อสร้างนะคิดถึงแต่เรื่องของอะไรฮะ สร้างอย่างเดียวโดยไม่คิดว่าเมื่อสร้างไปแล้วเนี่ยท่านเตรียมทุกอย่างพร้อมหรือเปล่าท่านมีความพร้อมในเรื่องอื่นหรือเปล่าแล้วท่านทำให้ประโยชน์เนี่ยนะมันตกกับประเทศไทยจริงๆหรือเปล่า นะครับตรงนี้ครับที่เราจะมา บอกให้พี่น้องฟังนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทย
ดูเสียงตอบรับของพี่น้องชาวนครปฐมกับพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ผมคิดว่าจากวันนี้นะครับที่เราเห็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ท่านวินัยท่านมานพเนี่ยครับก็เห็นว่า ชัดเจนนะครับว่าพี่น้องเนี่ยครับตื่นตัวแล้วก็ทุกคนพอรู้ว่าเพื่อไทยกลับมาเนี่ยก็ให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับนะฮะหลายๆส่วนนะครับก็กลับมานะครับอย่างพี่น้องเสื้อแดงนะฮะก็กลับมาที่นครปฐมนะฮะมาให้เห็นเลยว่าเขายังอยู่นะฮะนะแดงนครปฐมก็ยังอยู่ แล้วทุกคนก็พร้อมที่จะเป็นฐานเสียงให้เราพร้อมทุกคนพร้อมจะทำให้เกิดแลนด์สไลด์นะฮะเพราะฉะนั้นผมเรียนเลยนะครับว่า วันนี้นะครับ ไอการพูดนะฮะต่างคนต่างพูดได้นะครับรอดูวันเลือกตั้งครับรอดูผลการเลือกตั้งว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะแต่ผมเรียนยืนยันนะครับว่า นะฮะเพื่อไทยนะฮะคือของจริงนะครับเราคือของจริงที่ท่านทำเนี่ยนะครับผมเรียนจริงนะที่ท่านนะฮะ ทำมาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านเนี่ยไม่ได้คะแนน นะครับวันนี้นะครับมันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงจริงๆจังๆแล้วนะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโดยใช้กำลังหรือใช้อาวุธนะครับวันนี้ครับคือประชาธิปไตยของจริงที่จะเกิดขึ้นครับผม สวัสดีครับผม
เลขาพักมา
เดี๋ยวได้ข่าวมาเดี๋ยวได้ข่าวมานะฮะ
แบบไหนแล้ว นู่น
นะครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับเมื่อกี้พอดีนักข่าวสัมภาษณ์ท่านประพัฒน์อยู่ผมเลยหยุดเสียงนี้ไป